น้อยบ้านแพง Channel สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาแกง แกงเส้นใส่หมูเนาะค่ะ แกงอ่อมวุ้นเส้นใส่หมู แล้วก็ใส่หมูยอเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาก็ตำข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะค่ะ ใส่พริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่พริกใส่หอม แล้วก็ น้ำ ปลาร้าเนาะค่ะ แล้วก็ผงชูรสลงไป เกลือจักหน่อยค่ะ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยเทื่อเดียวเลยค่ะ แล้วก็เอาหมูลงรวน กะหมูสุกแล้วก็เอา เอาน้ำใส่เด้อค่ะ เอาน้ำใส่ลงไป อ่า ต้มไว้ก่อนนะคะ หม้อบ่ทันเดือดค่ะ แต่ว่าเอาอันนี้ใส่ก่อนเนาะค่ะ เอาเลือกหอม หัวหอมเนี่ยค่ะ เอาใส่ก่อนให้มันเปื่อยเนาะค่ะ ทีนี้ก็เอาหมูยอลงค่ะ รอให้มันเดือดสักหน่อย จังเอาเส้นวุ้นเส้นลงค่ะ เดือดได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ ทีนี้เราก็เอาเส้นลงเลยค่ะ เส้นกะกะเอาเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดซื้อมาสองห่อค่ะ ห่อละสิบสี่บาท ซื้อมาสองห่อ แกงบ้านๆนี่ล่ะค่ะ บ่ได้ยาก ใส่น้ำปลาร้าเฮานี่ล่ะ แกงคือแกงอ่อมนี่ล่ะค่ะ เพียงแต่ว่าเราใส่เส้นวุ้นเส้น อยู่เรือนนี่มักกินวุ้นเส้นเนาะค่ะ พากันมักกินวุ้นเส้นกินง่ายๆค่ะ บ่ได้กินยาก แกงแบบลาวๆบ้านๆเนาะค่ะ ง่ายๆ หม้อเดือดแล้วเนาะค่ะ สุกแล้วทั้งเส้นทั้งหมูยอแล้วก็หมูเฮาก็ผักโรยเลยค่ะ ผักอีตู่กับผักหอมนะคะ หอมต้น ตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันนะคะ แกงวุ้นเส้นใส่หมูใส่หมูยอเนาะค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากพี่น้องเนาะค่ะ ติดตามรับชม ให้กำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปของช่องหมูน้อยบ้านแพง Channel แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ